สวัสดีครับ คลิปนี้จะมาพูดถึงติงอวี่ซีหรือว่าเสี่ยวติง เกิดวันที่ ยี่สิบ กรกฎาคมปี หนึ่งเก้าเก้าห้า ก็อายุสักประมาณ ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้า ได้แล้ว จากข้อมูลเขาน่าจะอยู่ในวงการซีรีส์มาได้ไม่นานนักนะ ดูจากละครเรื่องแรกเนี่ย ก็เพิ่งจะเล่นมาเมื่อปี สองพันสิบแปด ที่ผ่านมานี่เอง ซึ่งเรื่องแรกเนี่ยก็ถือว่าเป็นเรื่องดังเลยนะ เพราะว่ามาจากนิยายของกิมยง ก็คือเรื่องกระบี่เย้ยยุทธจักรนั่นเอง และบทบาทที่ได้รับเนี่ยก็เรียกว่าเป็นบทสำคัญมากด้วย ก็คือบทตงฟางปุ๊ป้าย คือจริงๆแล้วในนิยายเนี่ยตัวละครเนี้ยมันจะโผล่มาแค่แป๊บเดียวเอง แต่ว่าด้วยชื่อเสียงของตัวละครที่มันดังมากๆเนี่ย ดังนั้นเวอร์ชันหลังๆที่ทำมาก็ต้องมีการเพิ่มบทให้กับตัวละครตัวนี้ บางเวอร์ชันเนี่ยเพิ่มไม่ถึงขนาดเรียกว่าเป็นตัวเอกอยู่ตั้งแต่ต้นเรื่องยันจบเรื่องเลย ซึ่งเวอร์ชันที่เสี่ยวติงแสดงเนี่ยก็เหมือนกันนะมีการเพิ่มบทมาให้เยอะแยะเลย แม้ว่ากระบี่เย้ยยุทธจักรเนี่ยจะทำมาแล้วหลากหลายเวอร์ชันก็มีตงฟางปูป้าอยู่หลายคนแล้วก็หลายรูปแบบ แต่ว่าเวอร์ชันของเสี่ยวติงเนี่ยพิเศษไม่เหมือนใครเลย คือถ้าเราย้อนกลับไปดูในสมัยก่อนเนี่ยบทตงฟางปูป้ายก็จะออกมาในลักษณะของเป็นกระเทยแก่ พอมายุคหลังๆเนี่ยหลายเวอร์ชันก็เปลี่ยนเป็นใช้ผู้หญิงออกมาแสดงแทน ยิ่งหลังๆมาเนี่ยมีการใช้สาวสวยออกมาแสดงเรียกว่าแทบจะเป็นนางเอกเลยทีเดียว แต่เวอร์ชันของเสี่ยวติงเนี่ยก็ไม่ได้เหมือนกับเวอร์ชั่นไหนๆเลย ไม่ใช่ทั้งกระเทยแก่แล้วก็ไม่ใช่สาวสวย แต่กลับใช้ชายหนุ่มหน้าตาดีมาแสดง ผมเห็นหลายคนบอกว่าเขาหล่อกว่าพระเอกอีกนะ อันนี้คือพระเอก แต่เรื่องความหล่อเนี่ยมันก็แล้วแต่รสนิยมนะอ่ะก็แล้วแต่ความเห็นใครความเห็นมันละกัน จริงๆกระบี่เย้ยยุทธจักรเวอร์ชันเนี้ยก็หลายคนก็อาจจะไม่ค่อยชอบเท่าไหร่เพราะว่าเนื้อเรื่องเปลี่ยนแปลงไปเยอะ และหลายคนก็บอกว่าพระเอกมันไม่ค่อยเท่ แต่ว่าถ้านับเฉพาะการแสดงของเสี่ยวติงเนี่ย ผมว่าเขาก็แสดงได้ดีตามบทบาทที่ได้รับมานั่นแหละ หลังจากนั้นก็มีละครอีกหลายเรื่อง แต่เรื่องที่ดังในไทยในช่วงที่ผ่านมาก็คือเรื่องล่าสุด The Romance of Tiger and Rose หรือในชื่อไทยว่าข้านี่แหละองค์หญิงสาม เรื่องนี้ต่างจากเรื่องแรกเยอะเลยนะ เรียกว่าคนละแนวกันเลย เรื่องแรกเนี่ยเป็นแนวบู๊บู๊ต่อสู้เท่ๆใช่ไหม แต่ว่าเรื่องนี้เป็นหนังรักโรแมนติกคอมเมดี้ แล้วมันก็ดูสนุกนะ คือแนวหนังเนี่ยจะเป็นแนวซีรีส์สำหรับผู้หญิงดู แต่ว่าผมเป็นผู้ชายเนี่ยมาดูก็สนุกดี ที่ผมชอบมากก็คือเราจะเห็นเขาจากเรื่องแรกเนี่ยดูเข้มๆใช่ไหมดูแบบเท่ๆ แต่ว่าเรื่องเนี้ยเขามาแสดงเป็นบทตลกก็ทำได้ดีนะ ก็คือเป็นคนที่แสดงได้หลากหลายแนว แล้วก็ล่าสุดในรายการช่วง สองพันยี่สิบ เขาก็ได้เป็นแขกรับเชิญ แล้วก็ได้ร่วมแสดงบนเวทีกับกลุ่มของเนเน่ ซึ่งเป็นดาราไทยที่เข้าไปร่วมแข่งขันในรายการนี้ และเขาก็ทำออกมาได้ดีทั้งบนเวทีแล้วก็ตอนซ้อม โดยเฉพาะในตอนซ้อมเนี่ยผมชอบนะ รู้สึกว่าเขามีความเป็นสุภาพบุรุษสูง แล้วก็ใส่ใจความรู้สึกของคนรอบข้าง อย่างตอนที่สาวๆให้ของขวัญเนี่ยเป็นพวกที่คาดผมเป็นพวกผ้าห่มพวกนี้ เขาก็ทนใส่อยู่อย่างนั้นทั้งๆที่ร้อนนะ แต่ก็ยังใส่เพราะว่ากลัวว่าเดี๋ยวถอดออกแล้วสาวๆจะเสียใจ
但一直在冒。
หรืออย่างตอนที่เนเน่บอกว่าเขากลัวว่าเดี๋ยวแฟนคลับเนี่ยจะมาตีเขา เขาก็รีบบอกผ่านกล้องเลยนะว่าอย่านะครับ อะไรแบบนี้ก็คือดูแล้วเป็นคนที่ค่อนข้างจะใส่ใจ ไม่แปลกเลยที่มีคนชอบเขาเยอะ อะไรนี่ก็เป็นข้อมูลคร่าวๆนะเกี่ยวกับติงอี้ซีหรือว่าเสี่ยวติง ผมก็เอามาฝากกันเท่านี้ ใครมีข้อมูลอะไรเพิ่มเติมก็สามารถลงได้ที่คอมเมนต์ด้านล่างนะครับ สำหรับคลิปนี้จบเท่านี้ไปแล้ว สวัสดีครับ